เด็กชายยากไร้ผู้หิวโหย กลับเลือกที่จะแบ่งปันอาหารให้คนแปลกหน้าแทนที่จะกินเอง แต่เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจเล็กๆ ครั้งนั้น จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล ณ เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนเดินขวักไขว่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ใครๆต่างเรียกเธอว่าคุณหญิงวาริน เธอเป็นเศรษฐินีผู้มั่งคั่งมีทั้งทรัพย์สมบัติมหาศาลและชื่อเสียงที่คนในสังคมต่างยกย่องแต่แม้จะมีเงินทองมากมายเธอกลับรู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปจากชีวิต นั่นคือการได้พบเจอความจริงใจจากหัวใจมนุษย์ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งรถหรูผ่านย่านชุมชนแออัดสายตาก็ไปสะดุดกับเด็กชายร่างผอมสวมเสื้อเก่าขาดเด็กคนนั้นนั่งอยู่ริมถนนกำลังมองผู้คนที่เดินถือถุงอาหารผ่านไปมาด้วยแววตาที่ทั้งหิวโหยและเศร้าสร้อยวารินรู้สึกสะกิดใจทันทีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวเธอต้องการรู้ว่าเด็กยากไร้เช่นนี้ หากถูกทดสอบด้วยความหิวจะยังคงมีความซื่อสัตย์อยู่หรือไม่ เธอสั่งให้คนขับหยุดรถแล้วเดินลงไปหาเด็กชายคนนั้นด้วยตนเองท่ามกลางความตกใจของผู้คนรอบข้างหนูชื่ออะไรหรือเธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผม ผมชื่อต้นครับ เด็กชายตอบตะกุกตะกักน้ำเสียงแผ่วเบาเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใคร วารินยิ้มเล็กน้อยก่อนจะยื่นถุงอาหารหอมกรุ่นต่อหน้าเด็กชายต้นกลืนน้ำลายอย่างห้ามไม่อยู่แต่ยังไม่กล้าเอื้อมมือไปคว้าเธอจึงพูดต่อถ้าหนูหิวจริงๆกินนี่ได้เลยแต่มีข้อแม้นิดเดียว สายตาเด็กชายเต็มไปด้วยความสงสัยข้อแม้อะไรหรือครับ วารินก้มลงกระซิบใกล้หูอาหารนี้เป็นของคนชราที่นอนอยู่ข้างทางตรงนั้นถ้าเจ้ากินเองเขาจะไม่มีอะไรทานแต่ถ้าเจ้าส่งต่อไปให้เขาหนูก็จะยังคงหิวต่อไป ต้นเงียบไปครู่หนึ่งดวงตาสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับความหิวภายในท้องที่ร้องโครกครากแต่สุดท้ายเขากลับค่อยๆลุกขึ้นเดินไปหาชายชราที่นอนซมอยู่ข้างถนนแล้ววางถุงอาหารลงข้างตัวชายชราลุงครับนี่คืออาหารลุงกินเถอะผมยังไหววารินที่ยืนมองอยู่ห่างๆถึงกับนิ่งอึ้งหัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนราวกับได้พบคำตอบที่ตามหามานานวารินที่ยืนมองอยู่ห่างๆถึงกับนิ่งอึ้งหัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนราวกับได้พบคำตอบที่ตามหามานานเธอไม่คิดเลยว่าเด็กชายที่หิวจนตัวสั่นจะเลือกสละอาหารนั้นให้กับชายชราที่ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อวารินเดินเข้าไปหาแล้วถามเบาๆทำไมหนูถึงไม่กินเองทั้งที่หนูหิวมากนะต้นเงยหน้ามองด้วยรอยยิ้มบางๆผมเคยหิวมาหลายวันจนชินแล้วครับแต่ลุงแก่กว่าแรงก็ไม่มีถ้าลุงไม่ได้กินอาจจะไม่รอดผมยังทนไหวครับคำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของเศรษฐินีวารินรู้สึกเหมือนดวงตาเริ่มร้อนเผาน้ำตาแทบจะไหลออกมาเธอพยายามกลั้นไว้พลางเอื้อมมือไปลูบศีรษะเด็กชายเบาๆหนูรู้ไหม การที่หนูเลือกแบบนี้มันยิ่งใหญ่กว่าความหิวทั้งหมดเธอพูดด้วยเสียงสั่นก่อนหันไปสั่งลูกน้องให้นำอาหารและน้ำดื่มจำนวนมากมาวางตรงหน้าเด็กชายและชายชราทันทีต้นเบิกตากว้างด้วยความตกใจนี่สำหรับผมจริงๆเหรอครับใช่จ้าวารินยิ้มอบอุ่นวันนี้หนูได้สอนฉันว่าความจริงใจและความเสียสละมีค่ามากกว่าเงินทองใดๆผู้คนรอบข้างที่เฝ้ามองเหตุการณ์นี้ต่างเริ่มซุบซิบด้วยความประทับใจหลายคนถึงกับยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพเศรษฐินีผู้ร่ำรวยนั่งลงข้างถนนกินข้าวร่วมกับเด็กชายยากไร้และชายชราข้างถนนเช่นนี้ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบใบหน้าของทั้งสามคนราวกับจะยืนยันว่าความดีไม่ได้วัดจากฐานะหรือเงินทองแต่เกิดขึ้นจากหัวใจเล็กๆที่เลือกจะทำเพื่อคนอื่นแม้ตัวเองจะยังขัดสน วารินนั่งอยู่ข้างต้นและชายชราเธอเฝ้ามองเด็กชายตักข้าวแบ่งให้ลุงก่อนเสมอถึงแม้ตัวเองก็หิวจนท้องร้องไม่หยุดภาพนั้นทำให้เธออดยิ้มทั้งน้ำตาไม่ได้หญิงสาวที่ใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์หรูมาตลอดกลับได้เรียนรู้บทเรียนล้ำค่าจากเด็กชายยากไร้ตรงหน้า หลังจากทานอาหารเสร็จวารินก็หันไปถามต้นอย่างอ่อนโยนหนูอยู่ที่ไหนมีครอบครัวไหม เด็กชายก้มหน้าลงเล็กน้อยผมไม่มีบ้านครับแม่เสียไปนานแล้วพ่อก็ทิ้งไปตั้งแต่เล็กผมก็เร่ร่อนหาเศษอาหารบ้างทำงานเล็กๆน้อยๆบ้างแค่ให้ตัวเองไม่ตายก็พอครับคำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของวารินเธอรู้สึกสงสารจับใจน้ำตาคลอขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะเอื้อมมือจับไหล่เด็กชายแน่นต่อไปนี้หนูจะไม่ต้องหิวอีกแล้วหนูจะไม่ต้องนอนข้างถนนอีกต่อไปต้นมองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินคุณผู้หญิงหมายความว่ายังไงครับวารินหันไปสั่งเลขาทันทีไปติดต่อบ้านพักเด็กและจัดเตรียมเอกสารให้ฉันฉันจะรับเด็กคนนี้ไปอุปการะต้นตะลึงน้ำตาค่อยๆไหลออกมาเขาไม่คิดเลยว่าการเสียสละถุงอาหารเพียงครั้งเดียวจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้มากถึงขนาดนี้หลายวันต่อมาข่าวของวารินที่รับเด็กชายยากไร้ไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมกระจายไปทั่วสังคมโซเชียลเต็มไปด้วยคำชื่นชมบางคนบอกว่านี่คือบทเรียนว่าเงินทองไม่สามารถซื้อหัวใจได้แต่ความดีเล็กๆสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิตและสำหรับต้นเด็กชายที่เคยหิวโหยริมถนนวันนี้เขาไม่เพียงแค่ได้มีบ้านมีอาหารกินทุกวันแต่ยังได้รับความรักที่แท้จริงจากแม่บุญธรรมผู้ใจดีวันเวลาผ่านไปต้นค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ในบ้านใหญ่ของคุณหญิงวารินเขาได้เรียนหนังสือมีเสื้อผ้าสะอาดใส่มีห้องนอนที่อบอุ่นและที่สำคัญที่สุดมีคนคอยกอดคอยปลอบและคอยดูแลเหมือนแม่แท้ๆแต่ถึงแม้ชีวิตจะเปลี่ยนไปเพียงใดต้นก็ไม่เคยลืมคืนวันที่เคยนอนหิวบนฟุตบาทเขายังคงนอบน้อมอ่อนโยนและช่วยเหลือคนอื่นเสมอทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะขออนุญาตคุณหญิงนำอาหารเสื้อผ้าหรือเงินเล็กๆน้อยๆไปมอบให้เด็กจรจัดคนอื่นๆที่ยังลำบากอยู่เหมือนเขาเมื่อก่อนคุณหญิงวารินเห็นแล้วก็ยิ่งภูมิใจเธอรู้ว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิดวันหนึ่งเธอเรียกต้นมานั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหนูยังจำวันแรกที่เราพบกันได้ไหมวันที่หนูเลือกเอาอาหารไปให้ชายชราแทนที่จะกินเองต้นยิ้มและพยักหน้าจำได้ครับวันนั้นผมหิวจนทนแทบไม่ไหวแต่พอเห็นลุงคนนั้นผมก็คิดว่าถ้าผมกินเองลุงคงไม่รอดคุณหญิงวารินจับมือเด็กชายแน่นวันนั้นหนูไม่เพียงแต่ช่วยลุงแต่ยังช่วยชีวิตของตัวเองด้วยหนูได้เปิดประตูบานใหม่ให้โชคชะตามอบสิ่งดีๆเข้ามาต้นน้ำตาซึมถ้าไม่มีคุณหญิงผมคงยังนอนหิวอยู่ข้างถนนขอบคุณที่ให้โอกาสผมครับหลายปีผ่านไปต้นเติบโตเป็นหนุ่มที่มีการศึกษาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เขาตัดสินใจเรียนต่อด้านสังคมสงเคราะห์และตั้งมูลนิธิเล็กๆเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่ยังตกทุกข์ได้ยากเหมือนกับที่เขาเคยเป็นวารินที่นั่งมองจากข้างๆยิ้มด้วยความภาคภูมิใจน้ำตาแห่งความสุขเอ่อล้นวันเปิดมูลนิธิต้นยืนบนเวทีเล็กๆท่ามกลางเด็กๆมากมายที่ยิ้มอย่างมีความหวังเขากล่าวด้วยเสียงที่มั่นคงว่า ครั้งหนึ่งผมเคยไม่มีบ้านไม่มีอาหารไม่มีครอบครัวแต่เพราะมีคนคนหนึ่งที่เชื่อในความดีเล็กๆของผมวันนั้นชีวิตผมจึงเปลี่ยนไปตลอดกาลวันนี้ผมอยากจะทำแบบเดียวกันเปลี่ยนชีวิตของใครอีกหลายๆคนด้วยหัวใจ เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วบริเวณวารินยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนหัวใจเต็มไปด้วยความสุขเธอรู้ดีแล้วว่าเงินทองและชื่อเสียงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอสมบูรณ์แต่คือการได้เห็นหัวใจของเด็กชายคนหนึ่งเติบโตขึ้นจนกลายเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่น และตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของเด็กชายผู้หิวโหยกับเศรษฐินีใจดีก็ถูกเล่าต่อไปในสังคมเพื่อย้ำเตือนทุกคนว่าหลังจากวันที่มูลนิธิเปิดอย่างเป็นทางการชื่อเสียงของต้นเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วเมืองสื่อหลายสำนักนำเรื่องราวชีวิตของเขาไปเผยแพร่จากเด็กชายที่เคยหิวโหยข้างถนนกลายเป็นชายหนุ่มผู้ใช้หัวใจและความเสียสละช่วยเหลือผู้คนคนมากมายชื่นชมในความกล้าหาญและความจริงใจของเขาแต่สำหรับต้นแล้วเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษทุกครั้งที่ถูกสัมภาษณ์เขามักจะย้ำเสมอว่าถ้าไม่มีคุณหญิงวารินผมก็คงไม่มาถึงตรงนี้คำพูดนี้ทำให้เศรษฐินีใจดีคนนั้นยิ่งรู้สึกภูมิใจและเหมือนหัวใจของเธอที่เคยว่างเปล่ามาตลอดชีวิตได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักแท้จริง คืนหนึ่งขณะที่ต้นนั่งทำงานเอกสารโครงการใหม่อยู่ในห้องเขาได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆเมื่อหันไปก็เห็นวารินยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นดึกแล้วยังไม่นอนอีกหรือผมอยากเตรียมโครงการแจกอาหารให้เสร็จก่อนครับพรุ่งนี้จะได้เริ่มทันทีต้นตอบด้วยดวงตาเป็นประกาย วารินเดินเข้ามานั่งลงข้างๆพลางวางมือบนบ่าของเขาหนูไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียวแล้วนะตอนนี้มีทีมงานมีผู้สนับสนุนมากมายเพราะพวกเขาเชื่อใจหนูต้นยิ้มแต่ก็ยังคงมุ่งมั่นผมอยากให้ทุกเด็กที่หิวเหมือนผมเคยหิวได้มีโอกาสแค่เห็นพวกเขายิ้มผมก็หายเหนื่อยแล้วครับ วารินน้ำตาคลอเธอมองต้นเหมือนมองลูกชายแท้ๆที่เธอไม่เคยมีมาก่อนหนูรู้ไหมตั้งแต่วันที่เราเจอกันชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปเช่นกันฉันเคยคิดว่าเงินทองคือคำตอบแต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าคำตอบจริงๆคือหัวใจของหนูทั้งสองนั่งเงียบไปครู่หนึ่งท่ามกลางความอบอุ่นที่ไม่ต้องการคำพูดใดๆเพิ่มเติมไม่กี่เดือนต่อมามูลนิธิของต้นได้รับความสนใจจากต่างประเทศองค์กรการกุศลจากหลายชาติเริ่มติดต่อเข้ามาเพื่อร่วมมือเด็กๆนับร้อยที่เคยเร่ร่อนข้างถนนได้กลับเข้าโรงเรียนได้กินอิ่มได้มีอนาคตเรื่องราวเหล่านี้แพร่ไปทั่วโลกออนไลน์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันและในงานครบรอบหนึ่งปีของมูลนิธิต้นได้ขึ้นเวทีอีกครั้งต่อหน้าผู้คนหลายพันเขากล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่าทุกสิ่งที่ผมทำไม่ได้เริ่มจากความร่ำรวยไม่ได้เริ่มจากชื่อเสียงแต่มันเริ่มจากความหิวและการตัดสินใจเล็กๆในวันนั้นที่ผมเลือกช่วยคนอื่นก่อนตัวเองวันนี้ผมอยากบอกทุกคนว่าความดีไม่ต้องใช้เงินมากมายแค่เริ่มจากหัวใจก็เปลี่ยนโลกได้แล้วเสียงปรบมือดังกึกก้องน้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลออกมาจากทั้งผู้ฟังและตัวเขาเองและท่ามกลางเสียงปรบมือนั้นวารินที่นั่งอยู่แถวหน้าเพียงยิ้มพร้อมกระซิบกับตัวเองเบาๆในที่สุดฉันก็ได้พบคำตอบที่แท้จริงของชีวิตแล้วเรื่องราวของต้นเริ่มก้าวไกลเกินกว่าที่ใครคาดคิดจากมูลนิธิเล็กๆในเมืองหนึ่งกลายเป็นต้นแบบที่องค์กรการกุศลทั่วโลกยกย่องเขาได้รับเชิญไปพูดในงานระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นที่สหประชาชาติหรือมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายสำนักข่าวขนานนามเขาว่าเด็กชายผู้เปลี่ยนโลกด้วยความหิว แต่ถึงจะได้รับเกียรติยศมากมายต้นก็ยังคงเป็นคนเดิมทุกครั้งที่เดินผ่านย่านชุมชนแออัดเขาจะหยุดลงทักทายเด็กๆแจกอาหารด้วยตัวเองและนั่งกินข้าวรวมกับพวกเขาเหมือนเมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กไร้บ้าน คืนหนึ่งขณะต้นกับคุณหญิงวารินเดินกลับจากงานใหญ่ที่มีคนยืนปรบมือต้อนรับนับพันวารินเงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดเบาๆ ต้น ถ้าแม่จากโลกนี้ไปวันหนึ่งแม่ก็วางใจแล้วว่าหนูจะเป็นคนสืบต่อสิ่งดีๆให้คนอีกมากมาย ต้นหันไปจับมือเธอแน่นแม่อย่าพูดแบบนั้นเลยครับ ถ้าไม่มีแม่ผมก็คงไม่มีวันนี้ทุกอย่างที่ผมทำก็คือการตอบแทนบุญคุณแม่ วารินยิ้มน้ำตาคลอดวงตาที่เคยว่างเปล่าเมื่อหลายปีก่อนบัดนี้เต็มไปด้วยความสุขที่ไม่อาจวัดได้ด้วยทรัพย์สมบัติใดๆ หลายปีต่อมาต้นเติบโตเป็นผู้นำมูลนิธิที่มีเครือข่ายทั่วโลกเด็กนับหมื่นได้รับการช่วยเหลือโรงเรียนหลายแห่งถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ยากจนเขามักเล่าเสมอว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากถุงอาหารเล็กๆและการตัดสินใจเลือกให้คนอื่นก่อนตัวเอง เรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจที่ถูกเขียนเป็นหนังสือและสร้างเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังไปทั่วโลกใครก็ตามที่ได้ยินต่างก็เรียนรู้ว่า ดาวส่องประกายความดีเล็กน้อยในวันนี้อาจเปลี่ยนเป็นปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าดาวส่องประกาย และในค่ำคืนเงียบสงบของบ้านหลังใหญ่ต้นยังคงนั่งข้างคุณหญิงวารินผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งคู่ไม่ต้องเอ่ยคำใดๆเพราะต่างรู้ดีว่าพันธหัวใจที่มีต่อกันนั้นจะไม่มีวันสิ้นสุดหลายสิบปีล่วงไป มูลนิธิของต้นเติบโตจากองค์กรเล็กๆกลายเป็นเครือข่ายใหญ่ที่ครอบคลุมหลายประเทศเขาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในบุคคลต้นแบบแห่งศตวรรษได้รับรางวัลสันติภาพระดับโลกทว่าทุกครั้งที่ขึ้นเวทีต้นก็ยังคงพูดประโยคเดิมเสมอว่า ผมไม่ใช่คนพิเศษ ผมก็แค่เด็กชายที่เคยหิวแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเชื่อในหัวใจของผมวันหนึ่งหลังงานประชุมใหญ่ที่เจนีวาต้นเดินทางกลับประเทศไทยพร้อมคุณหญิงวารินซึ่งในเวลานั้นอายุมากแล้วร่างกายอ่อนแรงลงตามกาลเวลาคืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งมองพระอาทิตย์ตกจากระเบียงบ้านวารินเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา ต้นจำได้ไหมวันที่แม่ยื่นถุงอาหารให้หนูแล้วบอกว่ามันเป็นของชายชรา ต้นยิ้มทั้งน้ำตาจำได้ครับแม่วันนั้นเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลวารินจับมือเขาแน่นพลางยิ้มอย่างอ่อนโยนแม่ดีใจที่วันนั้นเลือกหนูแม่ไม่เหลืออะไรให้เสียใจอีกแล้วชีวิตนี้สมบูรณ์แล้วจริงๆไม่กี่วันต่อมาวารินก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้คนมากมายทั่วประเทศงานศพของเธอมีทั้งผู้นำระดับชาติและเด็กกำพร้านับพันมาร่วมไว้อาลัย หลังจากนั้นต้นจึงตั้งกองทุนคุณหญิงวารินเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ทั่วโลกเขามักกล่าวเสมอว่ามูลนิธินี้ไม่ใช่ของเขาคนเดียวแต่เป็นมรดกแห่งหัวใจที่แม่บุญธรรมทิ้งไว้ให้หลายปีผ่านไปเมื่อถึงวัยชราต้นกลับไปยังถนนสายเก่าที่เขาเคยนอนหิวเขาเดินช้าๆมองเด็กๆรุ่นใหม่ที่กำลังหัวเราะมีอาหารและที่พักอาศัยเพราะโครงการของเขาต้นน้ำตาไหลเงียบๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วกระซิบเบาๆแม่ครับผมทำสำเร็จแล้ว แสงแดดยามเย็นส่องลงมาอย่างอบอุ่นราวกับเป็นคำตอบจากสวรรค์ว่าความดีที่เล็กน้อยในวันนั้นได้กลายเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล หลายปีต่อมา เรื่องราวของต้นและคุณหญิงวารินได้ถูกบันทึกลงในตำราเรียนทั่วโลกเด็กๆรุ่นใหม่ต่างเรียนรู้ว่าการเสียสละแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ มหาวิทยาลัยหลายแห่งสร้างห้องสมุดต้น วารินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความหวังภาพของเด็กชายยากไร้ที่เคยหิวโหยแต่เลือกแบ่งปันอาหารให้ชายชรากลายเป็นภาพที่ถูกติดไว้ในหอประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ต้นในวัยชรายังคงสวมเสื้อเชิ้ตเรียบง่ายเดินเข้าไปนั่งเล่านิทานให้เด็กกำพร้าฟังที่มูลนิธิเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองคือวีรบุรุษแต่คิดเพียงว่าเขาเป็นพยานของความดีที่แม่บุญธรรมมอบให้ตั้งแต่วันแรก คืนหนึ่งต้นนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวพลางเอ่ยกับหลานหลานที่นั่งฟังรอบตัวว่าจำไว้นะลูกหลานเต๋ย โลกนี้ไม่ได้เปลี่ยนด้วยเงินทองแต่มันเปลี่ยนได้ด้วยหัวใจเล็กๆที่เลือกจะทำสิ่งถูกต้องแม้ในวันที่เราหิวที่สุด เด็กๆพยักหน้าดวงตาเป็นประกายราวกับได้รับไฟแห่งความหวังส่งต่อมาจากเขา ไม่นานหลังจากนั้นต้นก็ล้มป่วยและจากไปอย่างสงบแต่เสียงปรบมือกึกก้องดังก้องไปทั่วในพิธีไว้อาลัยผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมรำลึกถึงชายผู้เคยเป็นเพียงเด็กชายยากไร้แต่เติบโตเป็นตำนานแห่งความดี และเมื่อกาลเวลาผ่านไปอีกหลายชั่วอายุคนเรื่องราวของต้นและคุณหญิงวารินก็ยังคงถูกเล่าขานไม่รู้จบเพื่อเตือนใจว่าดาวส่องประกายแม้การเลือกเล็กๆครั้งเดียวก็อาจสร้างปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลดาวส่องประกาย กาลเวลาผ่านไปอีกหลายร้อยปี โลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่เทคโนโลยีก้าวไกลจนมนุษย์สามารถเดินทางข้ามจักรวาลแต่แม้ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปเรื่องเล่าของต้นและคุณหญิงวารินกลับยังคงอยู่ เด็กๆในโรงเรียนแห่งอนาคตยังคงเปิดตำราเรียนที่มีบทหนึ่งชื่อว่าเด็กชายผู้หิวและเศรษฐินีใจดีครูอาจารย์เล่าถึงวันที่เด็กชายยากไร้เลือกแบ่งอาหารให้ชายชราแทนที่จะกินเองวันนั้นไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเขาแต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปันที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันในพิพิธภัณฑ์โลกมีรูปปั้นทองสำริดของเด็กชายต้นยื่นอาหารให้ชายชราและมีเศรษฐินีวารินยืนมองอยู่ด้านหลังภายใต้รูปปั้นนั้นสลักถ้อยคำที่ทุกคนท่องจำขึ้นใจว่าความดีเล็กน้อยเพียงหนึ่งครั้งอาจส่องสว่างไปชั่วกันเปล่าสาร นักท่องเที่ยวจากทั่วจักรวาลเมื่อมาเยือนโลกต่างต้องมาที่อนุสาวรีย์แห่งนี้เพื่อรำลึกว่ามนุษยชาติยังคงยืนหยัดอยู่ได้ไม่ใช่เพราะอำนาจหรือเงินทองแต่เพราะหัวใจที่เลือกจะรักและเสียสละและทุกปีในวันที่เรียกว่าวันแห่งหัวใจเด็กๆทั่วโลกจะพร้อมใจกันนำอาหารเสื้อผ้าหรือสิ่งของเล็กๆไปแบ่งปันให้ผู้ยากไร้เพื่อสืบต่อเจตนารมณ์ของต้นและวารินไม่ใช่แค่พิธีกรรมแต่เป็นการยืนยันว่าเรื่องราวนั้นยังคงหายใจอยู่ในหัวใจมนุษย์ทุกยุคสมัย แม้เวลาจะหมุนผ่านแม้ผู้คนรุ่นเก่าจะลาจากโลกก็ยังคงเล่าขานตำนานนี้ต่อไปไม่สิ้นสุดหลายพันปีต่อมาเมื่อโลกหมุนเวียนเข้าสู่ยุคแห่งแสงและจักรวาลได้เชื่อมโยงเข้าหากันเรื่องราวของต้นและคุณหญิงวารินไม่ได้เป็นเพียงตำนานของมนุษยชาติอีกต่อไปแต่กลายเป็นมรดกแห่งสากลที่ชาวดาวเคราะห์ต่างๆศึกษาและยึดถือ มีการสร้างหอคอยแห่งหัวใจกลางนครหลวงจักรวาลรูปร่างเป็นเสาแก้วใสสว่างไสวภายในแกะสลักคำพูดของต้นเอาไว้ว่า โลกไม่เปลี่ยนด้วยความมั่งคั่ง แต่เปลี่ยนด้วยหัวใจที่เลือกความดีแม้ยามหิวโหยที่สุด เสียงนี้ถูกบันทึกด้วยเทคโนโลยีโบราณและถูกเปิดก้องไปทั่วทุกดาวในวันรำลึกถึงเขาเด็กๆต่างดาวที่ไม่เคยเห็นโลกด้วยตาตนเองยังคงซาบซึ้งเมื่อได้ฟัง ผู้คนเชื่อว่าจิตวิญญาณของต้นไม่ได้ดับสูญแต่แปรเปลี่ยนเป็นแสงเล็กๆที่ลอยอยู่เหนือหอคอยแห่งหัวใจทุกค่ำคืนและเมื่อใครยกมืออธิษฐานใต้แสงนั้นเขาจะได้รับแรงบันดาลใจให้เลือกทำความดี เวลายังคงไหลเวียนไม่รู้จบจักรวาลยังคงหมุนเคลื่อนไป แต่ตำนานเล็กๆของเด็กชายผู้เคยหิวโหยและเศรษฐินีที่เลือกทดสอบด้วยความเมตตากลับถูกเล่าขานต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดต้นและคุณหญิงวารินไม่ได้เป็นเพียงตำนานของโลกหรือจักรวาลอีกแล้วแต่กลายเป็นพลังงานแห่งความดีที่ฝังรากลึกในโครงสร้างของจักรวาลทุกครั้งที่มีเด็กคนหนึ่งยื่นมือแบ่งปันอาหารทุกครั้งที่ใครสักคนเลือกเสียสละเพื่อผู้อื่นเสียงสะท้อนของเรื่องราวนี้จะดังก้องขึ้นในหัวใจของพวกเขา นักปราชญ์แห่งยุคดวงดาวเขียนไว้ว่า ต้นไม่เคยจากไปเขากลายเป็นลมหายใจของจักรวาล และทุกความดีที่เราเลือกทำคือการปลุกชีวิตให้ตำนานนี้ดำรงอยู่ตลอดไปเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านหมื่นล้านปีแม้ดวงอาทิตย์เก่าจะดับลงแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงรูปทรงแต่แสงเล็กๆที่ผู้คนเรียกว่าแสงแห่งต้นยังคงส่องอยู่กลางฟ้าเป็นเครื่องเตือนใจว่าความดีเล็กๆหนึ่งครั้งสามารถเขียนอนาคตของทั้งจักรวาลได้ ต้นและคุณหญิงวารินไม่ได้เป็นเพียงตำนานของโลกหรือจักรวาลอีกแล้วแต่กลายเป็นพลังงานแห่งความดีที่ฝังรากลึกในโครงสร้างของจักรวาลทุกครั้งที่มีเด็กคนหนึ่งยื่นมือแบ่งปันอาหารทุกครั้งที่ใครสักคนเลือกเสียสละเพื่อผู้อื่นเสียงสะท้อนของเรื่องราวนี้จะดังก้องขึ้นในหัวใจของพวกเขา นักปราชญ์แห่งยุคดวงดาวเขียนไว้ว่าต้นไม่เคยจากไปเขากลายเป็นลมหายใจของจักรวาล และทุกความดีที่เราเลือกทำคือการปลุกชีวิตให้ตำนานนี้ดำรงอยู่ตลอดไป เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านหมื่นล้านปีแม้ดวงอาทิตย์เก่าจะดับลงแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงรูปทรงแต่แสงเล็กๆที่ผู้คนเรียกว่าแสงแห่งต้นยังคงส่องอยู่กลางฟ้าเป็นเครื่องเตือนใจว่าความดีเล็กๆหนึ่งครั้งสามารถเขียนอนาคตของทั้งจักรวาลได้และแล้วเรื่องราวก็ยังไม่จบลงที่จักรวาลเพียงนี้นักเดินทางจากมิติอื่นที่ชื่อว่าลูเมนได้ค้นพบพลังงานลึกลับที่แผ่วเบาอยู่รอบๆแสงแห่งต้นเขารู้สึกถึงความอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดแม่และเสียงกระซิบที่ว่าจงเลือกสิ่งที่ถูกแม้ไม่มีใครมองเห็น ลูเมนกลับไปยังโลกของเขาและเริ่มเล่าเรื่องของต้นและคุณหญิงวารินให้ชาวมิตินั้นฟังไม่ช้าเรื่องราวนี้ก็ข้ามทะลุเส้นแบ่งของเวลาและมิติกลายเป็นนิทานร่วมสากลของทุกเผ่าพันธุ์เด็กในโลกแห่งไฟเด็กในดาวแห่งน้ำแข็งเด็กในอาณาจักรไร้กาลเวลา ทุกคนต่างเติบโตมาพร้อมบทเรียนว่า ดาวส่องประกายอย่ากลัวความหิวอย่ากลัวความจนแต่จงกลัววันที่หัวใจไม่เหลือเมตตาดาวส่องประกายและนี่คือจุดที่เรื่องเล่าของเด็กชายยากไร้คนหนึ่งก้าวข้ามจากการเป็นตำนานของโลกไปสู่การเป็นกฎเกณฑ์แห่งจักรวาลที่จะไม่มีวันสูญสลาย เมื่อกาลเวลาละลายหายไป แสงแห่งต้นไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์อีกต่อไปแต่มันค่อยๆหลอมรวมเข้ากับหัวใจของสิ่งมีชีวิตทุกเผ่าพันธุ์ในจักรวาลทุกครั้งที่มีเด็กเกิดใหม่จะมีประกายเล็กๆคล้ายแสงดาวส่องขึ้นในดวงตาของเขานั่นคือเศษเสี้ยวแห่งความดีที่สืบทอดมาจากต้น อารยธรรมที่ก้าวล้ำที่สุดยังคงก้มศีรษะเคารพตำนานนี้พวกเขาเชื่อว่าไม่มีอาวุธใดจะทรงพลังไปกว่าความเมตตาและไม่มีพลังงานใดจะค้ำจุนจักรวาลได้ยั่งยืนเท่ากับหัวใจที่แบ่งปันและในค่ำคืนหนึ่ง ณศูนย์กลางแห่งจักรวาล ท้องฟ้าเปิดออกเผยให้เห็นเงาร่างเลือนรางของเด็กชายผู้เคยหิวโหยเขายิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมเสียงที่ก้องไปทั่วมิติว่า เราทุกคนต่างเป็นผู้สร้างตำนานใหม่ได้จงทำความดีแม้เพียงหยดเดียวเพราะหยดนั้นอาจกลายเป็นมหาสมุทรนิรันดร์เสียงนั้นไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันแทรกซึมเข้าไปในวิญญาณของสรรพสิ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกโลกทุกดวงดาวทุกมิติต่างดำเนินไปภายใต้พันธสัญญาเดียวกันว่าเรื่องราวของต้นจะไม่มีวันจบสิ้น กาลเวลาเคลื่อนผ่านอย่างไร้ปราณีแต่บางเรื่องราวกลับไม่เคยเก่าไม่เคยจางหายไป เรื่องของเด็กชายต้นและคุณหญิงวารินกลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่สืบต่อกันยาวนานที่สุดของมนุษยชาติมันถูกเล่าขานจากปากสู่ปากถูกบันทึกลงในหนังสือถูกเขียนไว้ในบทเพลงและบทกวีและยังคงส่องสว่างในหัวใจของผู้คน เด็กชายต้นผู้ซึ่งเคยเผชิญความหิวโหยและความทุกข์ยากแต่กลับเลือกแบ่งปันสิ่งเล็กน้อยที่ตนมีให้ผู้อื่นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความดีที่แท้จริงเพราะสิ่งที่เขามอบให้นั้นไม่ใช่เพียงอาหารชิ้นเล็กๆแต่คือหัวใจที่เสียสละคุณหญิงวารินผู้มั่งคั่งและมีอำนาจแต่ไม่เคยมองลงไปหาคนยากไร้ด้วยสายตาดูถูกเลือกที่จะทดสอบและค้นพบว่าแท้จริงแล้วความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองแต่วัดกันที่ความเมตตาที่กล้าส่องประกายในยามที่เรามืดมนที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปต้นได้รับโอกาสจากคุณหญิงวารินเขาเรียนหนังสือจนจบกลายเป็นผู้นำผู้สร้างมูลนิธิใหญ่เพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้และสร้างโรงเรียนหลายแห่งให้กับชุมชนเขาไม่เคยลืมรากเหง้าของตนและสอนเสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เพื่อทำความดีแต่ความดีที่เล็กที่สุดสามารถทำให้เรายิ่งใหญ่ได้ในสายตาของโลกผู้คนมากมายได้รับแรงบันดาลใจจากเขาเด็กกำพร้าได้มีบ้านคนยากไร้ได้มีอาหารเยาวชนได้มีโอกาสเรียนหนังสือเรื่องราวของเขาจึงไม่ได้หยุดแค่ตนเองแต่แพร่ขยายออกไปเป็นคลื่นแห่งความหวังและเมื่อวันหนึ่งที่ต้นจากโลกไปผู้คนจากทั่วสารทิศก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับชายผู้เคยเป็นเพียงเด็กชายหิวโหยแต่กลายเป็นตำนานแห่งความดีพิธีศพนั้นไม่ใช่เพียงความเศร้าแต่คือการเฉลิมฉลองชีวิตที่ได้จารึกคุณค่าอันยิ่งใหญ่ไว้ให้โลกหลังจากนั้นหลายเมืองได้สร้างอนุสาวรีย์ที่มีรูปต้นยื่นอาหารให้ชายชราเพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังว่าการแบ่งปันเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้จริงๆเวลาผ่านไปเป็นร้อยร้อยปีตำนานของต้นยังคงเล่าขานแม้โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ผู้คนยังคงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจทุกครั้งที่มนุษย์เจอวิกฤตหรือความสิ้นหวังเรื่องราวของเด็กชายต้นก็จะถูกเล่าขึ้นอีกครั้งเพื่อปลุกหัวใจให้ไม่ลืมว่า ดาวส่องประกายความดีเล็กๆเพียงหนึ่งครั้งอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตได้มากกว่าที่เราคิดดาวส่องประกาย และในทุกค่ำคืนเมื่อผู้คนเงยหน้ามองฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พวกเขามักจะเชื่อกันว่ามีแสงเล็กๆดวงหนึ่งคือวิญญาณของต้นที่ยังคงส่องอยู่เพื่อบอกมนุษย์ว่าเขาไม่เคยจากไปไหน เขายังอยู่ในทุกความดีที่เราทำ